อย่างนี้แล้วมันต้อง up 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 size กันให้ยับยับยับของเกเราไม่นับนับนับจะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารนอกแล้วมันต้อง up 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 size กันให้ยับยับยับของเกเราไม่นับนับนับจะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารนอกแล้วมันต้อง up
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสำหรับวันนี้
บ
เราเป็นถือว่าเป็นคลิปพิเศษ
ใช่เพราะว่าเดินทางไกลมาก
ใช่ไปไหน
จากมหาชัย
มาสู่
ABC Koi ฟาร์ม
ใช่ครับหลาย ๆ ท่านเนี่ย ถามว่าอาหารนี่เป็นอาหารอัพไซด์ตัวใหม่
ใช่
เราได้ทำการใช้เองไหม
ถูกต้องก่อนใช้เนี่ยคือก่อนผลิตเนี่ย
ก่อน เขาเรียกว่าก่อนจะขาย
ก่อนจะถึงมือลูกค้า ทดลองแล้วแล้วบอกเลยว่าอัพไซต์ตัวใหม่ถ้าใครไม่รู้นะครับคือตอนนี้เราผลิตกับบริษัทไทยยูเนียน
ทดลองแล้ว ใช่ครับแล้ว
ซึ่ง
พี่เชื่อไหมแม่งพออาหารปลาเนี่ยมันมาเป็นเม็ดเนี้ยเราไม่รู้อะไรอยู่กับมันเลยนะ
เพราะเม็ดอาหารมันตอบเราไม่ได้มันใส่ของดีจริงหรือเปล่า
ผู้บริโภคเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าจริงเท็จแค่ไหนนะ
ยังไม่เคยมีใครทำให้เห็นภาพนี้จริงๆป่ะ
จัดให้หน่อยได้ไหม ไปไหน
ก็ถึงครอบครัวอัพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ที่ทางไทยยูเนี่ยนเราได้ร่วมมือในการผลิตอาหารปลาคาร์ฟที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับกับทางอัพ
คือตอนนี้เราผลิตกับบริษัทไทยยูเนียน
ใช่ครับแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศละ
ก็สำหรับก่อนที่เราจะได้ขายนะ เราได้ทำการทดลองก่อน
ถูก
แล้วก็เดี๋ยวมาดู ผลลัพธ์การทดลองของเรา
ก็อัพไซต์ตัวใหม่เนี่ยเราส่งมาที่ ABC เนี่ยเกือบ100 โล
ใช่
อยู่ที่มหาชัยเป็น100 โลเหมือนกัน
แต่ใช้ไปแล้วแค่เพียง 40 โล
ใช่ยังเหลืออีกต้อง60 โลแล้วมาดูปลาว่ามันกินกี่วันครับ
ตอนนี้มีหลากหลายมีหลากหลายพี่ เพราะว่าไอเทปนี้ออกช้าหน่อย ก็มีตั้งแต่กิน 2 อาทิตย์ มีตั้งแต่เอาสมอนิไซมาลองกิน
คนเชื่อบอกว่า small design เนี่ยไม่โต
ใช่
เดี๋ยวดูว่าโตไม่โต
มีหลากหลายมากหลากหลายเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูปลากันเรามา เจอเจ้าที่ก่อน
อันนี้เป็น แป๊กกงแป๊กกง
<laughs> เดี๋ยวแนะนำตัวอาต้าโหลของเราก่อนนี่
สวัสดีครับ
อันนี้นะครับพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ABC นะครับกับผมนะครับ
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ABC แล้วเป็นไงพี่อัพไซด์ตัวใหม่ โปรยก่อนใช้ไปแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ดีครับปลาก็กิน
โอ้ยเราลืมเดี๋ยวลืมใหม่
ก็ดีอยู่ครับเห็นกินไปสัก สองกระสอบก็ปลาก็มี น้ำหนัก มีเนื้อไม่ออกข้างมันก็ดูดีอยู่
คืออัพไซด์ตัวใหม่เนี่ยอย่าลืมว่าเราเน้นโปรตีนจากปลาทูน่า
ใช่
ฉะนั้นมันจะไม่สังเกตนะจะไม่เพละแบบเป็นไขมันอ่ะไม่ออกท้องอ่ะ
เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ของการเลี้ยงของเรานะน่าพอใจไหมคลิปนี้
ถูกต้องแล้วถ้าจะอยากมีคนมา ABC เนี่ยทางมาทางไหนทางมาทางไหน
บอกตอบ
ตาโหลบอกทางไหนเนี่ย
อยู่เมืองเอกรังสิตนะครับพี่น้องที่อยู่เมืองเอกรังสิตถามได้นะครับส่วนปลาในคลิปนี้ถ้าเห็นแล้วขายทุกตัว
ใครผมบอกเลยนะใครอยากได้
ทดลองเสร็จแล้ว
ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ซื้อ
ใช่
แต่พอได้กินอัพเข้าไปปุ๊บ
เดี๋ยวดูเลยเปล่งปลั่งขนาดไหน
โอ้โห ผมบอกเลยว่าต้องขอบคุณทางฝั่งต้าโหลนะครับแล้วก็คุณน็อตเล็กนะครับสำหรับ ABC กับมหาชัยเราเหมือนพี่น้องเพื่อนฝูงกัน
คือไม่ใช้เราจะพูดได้ไม่เต็มปากนะพี่
ถูกต้องผมบอกเลยว่า คุณจะเห็นจากจ่อยๆ แล้วมันขึ้นมายังไง
ใช่
เดี๋ยวมาตามดูกัน
ตามมาตามดูกันพร้อมไหม
พร้อมไหม ไอ้จัดแล้ว
นี่ถือกระชอนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปดูครับ
ครับ ตัวนี้ตอนแรกจะเสียแล้วนะเนี่ย
เชี่ยนี่กี่เซน
ปะ ตอนนี้ปลาไหลเลยนะไอเนี่ยปลาไหลเลยปลาไหลไม่ได้วัดดิ
โอ้ยแม่งไม่เป็นไร
<laughs> แต่เล็กกว่านี้เยอะ
โอ้โหแล้วดูตัวนี้
นี่แม่งคือตัวนี้
เชด ผิวนี่ดีดีมาก
มีแบบนะ
ใครบอกว่าอัพไซด์จริงๆอาหารเร่งโตเนี่ยเวลากินเข้าไปแล้วอ่ะเขาบอกอะไรนะผิวมันจะกล้านๆหน่อยถ้าใครรู้นะแล้วดูดินี่ดูอัพไซด์นี่
ใช่
ผมบอกเลยว่าใครมา ABC รอบนี้ ไอปลาชุดทดสอบเนี่ยน่าซื้อมากเลยอะ
มาไม่ครบไหมเนี่ย ตัวนี้เป็นสมอลนิไซ
ตัวนี้
ใช่
นี่ขนาดสมอลนิไซนะ ผิวดีทุกตัวนะ เฮ้ยขาวพูดถึงอัพไซด์ตัวนี้ก็ขาวดีนะ
ขาวดีนะพี่นะ
แล้วตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่เนี้ยจริงๆเป็นโชว่าด้วย
เชี่ยจริงป่ะ
<laughs> จริง
เชี่ย
เป็นตันโจโชว่า
ตันโจโชว่า
ใช่
ตอนนี้ตันโจหาย
แต่เลี้ยงเนี่ยผิวนี่ไม่ได้ต่างจากชิโร่เลยนะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกกลุ่มโชว่าหูยดำเงาแวบเลยอะ
ตัวนี้ตอนใส่เข้าไปตัวเท่าไอ้พวกตัวเล็กนี่เองนะ
โอ้ยตอนนี้ผมว่าอุ้ยตัวนี่ตัวเมียเกือบทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ใช่นี่เป็นโมทาโร่
นี่โมโมเหรอ
โชว่า
โอ้ยเหี้ย ปึกเลยอะ
เฮ้ยขาดตัวหนึ่งว่ะ
สวยสวย
เดี๋ยวมาเช็คทีละตัวให้ดูทีละตัว
โอเค
เดี๋ยวในคลิปนี้น่าจะบอกอยู่ว่าไซส์เท่าไหร่แต่ละตัว
ความหนานุ่มนี่เห็นชัดเจนเลยนะ
สำหรับตัวนี้เนี่ย
ป๊อกกี้ฉีดเลย
เป็นปลาที่ค่อนข้างแกนนะพี่
ใช่ไหม
เป็นเหมือนเป็น small นิไซพวกนี้
ดูดิแล้วก็มาโดน เท่าไหร่นะมาโดนแค่ประมาณไม่กี่อาทิตย์เอง
ใช่อันนี้ก็เป็นอัพมาปรับโครงสร้างนะ
คือบางทีคนบอก small size มันโตยาก ดูครับเห็นส่วนทรงองเอวนี่ไม่มีการดึงรูปยืดรูปนะครับ
โห นี่หนาๆเลยพี่
โอ้โหเนี่ย ชัดเลยนะ
ดูมุมด้านข้างลำตัวนะตัวนี้ยิ่งหนักเลย
ชัดเลย เนี่ยชีโร่จริงๆผิวก็จะบ่งบอกเลย
นี่ เดี๋ยวดูด้านข้างดูด้านข้างนะ ดู curve ตัวนะครับมีไม่ย้อยไม่ห้อยนะครับแน่นๆ
สวยจริงๆ สุดยอดครับ
นี่เราเลี้ยงกันเองนะครับไม่ได้ใช้หน้าม้า
ใช่นี่เลี้ยงเองไม่มีหน้าม้าไม่มีอะไรเลย
อันนี้
วันละกี่มื้อฟีดไปกี่มื้อเอง
3 มื้อ
เห็นไหมอาหารดีที่ผมเขียนไว้ครับอาหารที่ดีเนี่ย เราไม่ต้องกินเยอะ แต่ขอให้มันดูดซึมได้เยอะๆแล้วปลานำไปใช้ได้เยอะ ลำหักลำโค่นดูถ้าเทียบกับตอนแรกนะโอ้โห
โอ้โห ผอมๆพวกนี้มันจะไม่โตแล้วด้วยนะจะไม่โตแล้วด้วย
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำเป็นบอนไซไปแล้ว
ตอนแรก
เราแค่อยากเอาปลาสมอลนิไซอ่ะมาลองดูว่าถ้ากินอาหารที่ดีอ่ะจะโตขึ้นไหม และนี่ก็คือคำตอบนะครับ
นี่ สำหรับคู่นี้เป็น ชิโร่จากโมโซโกะนะครับ
อื้อหือ
เป็นโทไซนะครับ
โอ้โหนี่โทไซอยู่ใช่ไหม
ก็ใช่ เป็นโทไซปิน อันนี้เลี้ยงตามอัตราปกติเลย
3 มื้อแล้วดูนะครับพอเป็นสายชิโร่ที่เขาเรียกว่าชิโร่แท้ผิวเนี่ย
โหจะ
จะรู้สึกได้เลยแล้ว
เขาเรียกว่าขาวนุ่มนะพี่นะ
คืออาหารเร่งโตเนี่ยถ้าใครเคยใช้จริงๆนะครับกินมากๆบางทีผิวมันจะอมเหลืองเพราะมันย่อยยาก แต่ทำไมอัพถึงใช้โปรตีนเพียง38 โปรนะครับแล้วเราใช้โปรตีนจากปลาทูน่า นี่เป็นเหตุผลที่ปลาเขาย่อยสิ่งที่เขาอยู่ในแหล่งที่เขาอยู่อ่ะ
คือโดยรวมอะถ้าเลี้ยงเหมาะสมแล้วไม่ผิวไม่ค่อยเหลือง
ไม่ต้องเร่งก็ได้แล้วก็ผิวไม่เหลืองนี่ยังไม่ถึงขั้น up relax เลยนะ
ใช่
นี่แค่ up size นะครับยังไม่ up relax เลย up relax นี่ขึ้นไปกว่านี้อีก คุณน้าเล็กจับโชว์หน่อยครับโชว์
นี่ครับดูโครงสร้างกันนะครับดูโครงสร้างกับตัวนี้นะครับ
บางทีน้ำมันจะขุ่นไปหน่อยนี่ดูผิว
นี่ ดูด้านข้างของมันนะครับ
โอ้โหดูขาวดิ
โอ้ยดู
curve โหนกนี่มาค่อยๆนุ่มๆนะ
เดี๋ยวให้ชัดๆกันอีกทีนะครับเนี่ย ตัวไม่เล็กแล้วนะพี่โอ้ยใส่กันไปใส่เข้าไปก็เป็นปลาไม่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
สวยมาก ไม่เล็กไม่เล็ก เนี่ยผิวเห็นชัดเลยนะเรื่องผิวนี่อัพนี่ตอบโจทย์เลย
นี่
โอ้โหเนี่ยครับ
โอ้ยตัวนี้แม่งเริ่มต้นนี่ผอมมากเดี๋ยวมีรูปให้ดู
เดี๋ยวเรามีรูป before after นี่คืออย่าคิดว่าเราไม่ทดลองกันเองครับเราทดลองก่อนก่อนจะถึงมือลูกค้า
ใช่ฟ็อกซี่ที่ฟ็อกซี่ที่โอ้โห
ดูเน้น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  สวยมากนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ปลาคนอื่นมาโชว์
คือปลาของเราก็มี
ปลาของเราก็มี
ที่สำคัญคือชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของด้วย
ใช่
ใครว่าง
อันนี้สำคัญมากด้วยไม่ใช่สำคัญ
<laughs> ใครว่างแวะมาเที่ยว ABC ได้ครับ
ตอนแรกไม่สวยไม่มีใครซื้อ
เนี่ยพอได้อาหารที่ดีปลามันก็แสดงศักยภาพมันออกมา
นี่ ใช่ ใช่ครับปลาพวกนี้
สังเกตนะครับโมโตกุโร่สองข้างเนี่ยยังแน่นมากฉะนั้นดำชุดนี้ ยังเล่นได้อีกนานนะครับ
แล้วก็หน้าเขาใสเลยเห็นไหมพี่
ใครสายขุนสายอะไรเนี่ย
เพราะว่าสุขภาพดีไงไม่มียับมีย่น
ถูกต้องคือถ้าคุณอัดมากๆเนี่ยตาจะโปนหัวจะย่น อันนี้คนทำอาหารจะรู้นะครับฉะนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อให้มันขายได้ดีแต่เราต้องการให้ปลาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนี่คือคอนเซปต์ของเราครับ ฝากไว้ด้วยครับ อ่ะ ชุดชิโร่จบ
ไป
เก็บ